เช้าวันถัดมา ทั้งหมดไปทำบุญที่วัดตามประเพณีศาสตร์เดือนสิบ คนที่วัดหลายคนมองสรุตด้วยความสนใจ จะไม่สนใจได้อย่างไร เพราะสรุตแตกต่างจากคนที่นี่ชัดเจนมาก การทำบุญเป็นไปด้วยดีโดยสรุตกับชีวันแทบไม่ห่างกันเลยเสื้อผ้าที่ใส่มาก็เข้าคู่กันเป็นอย่างดี มีคุณยายท่านหนึ่งเอ่ยถามชีวันว่า พาแฟนมาทำบุญเหรอ ชีวันกำลังตอบปฏิเสธ สรุตกับเปลี่ยนเรื่องถามคุณยายเรื่องประเพณีศาสตร์เดือนสิบ คุณยายร่ายยาวที่มาของประเพณีอยู่ครู่ใหญ่จนกระถินมาเรียกทั้งสองให้กลับบ้านไปทานข้าวด้วยกัน สรุตกับชีวันไหว้ลาคุณยาย พร้อมกับเดินตามกระถินออกไป คุณยายมองตามหลังทั้งสองคนแม้จะไม่ได้คำตอบว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน แต่ก็เห็นถึงความเหมาะสมในการวางตัวของทั้งคู่ เมื่อมาถึงบ้าน ทั้งหมดนั่งทานข้าวเช้าด้วยกัน ระหว่างทานข้าวพี่ชายทั้งสามคน บอกว่าหลังทานข้าวเสร็จจะออกไปจับปลา ชีวันขอตามไปด้วย คง พี่ชายคนโตก็พยักหน้า สรุตจึงพูดขึ้นมาว่าเขาอยากไปดูวิธีการจับปลาของทั้งคู่ แน่นอนว่าคำพูดของสรุตเหมือนการขอไปด้วยนั่นแหละ แต่รอให้พวกเขาชวนเท่านั้นเอง คิด พี่ชายคนกลางจึงเอ่ยปากชวนสรุตซึ่งชายหนุ่มก็ตอบรับทันที เมื่อทานข้าวเสร็จเรียบร้อยทุกคนเตรียมตัว ชีวันเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่ทำบุญเป็นชุดที่จะไปจับปลา สรุตเองก็ใส่เสื้อที่คงเป็นคนจัดเตรียมมาให้ เมื่อเดินมาข้างล่างก็พบกับนกที่มารออยู่ นกเจอชีวันก็ยิ้มให้ทันที ชีวันยกมือไหว้ทักทายพร้อมกับเอ่ยถามว่ามาถึงตอนไหน นกบอกว่าเขาเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้ ดีใจที่ได้เจอชีวัน เพิ่งรู้ว่าชีวันกลับบ้านมา ชีวันยิ้มก่อนจะแนะนำนกให้สรุตได้รู้จัก สรุตมองหน้าครู่หนึ่งก่อนส่งยิ้มบางๆเป็นการทักทาย ชายหนุ่มถามชีวันว่า คนนี้ใช่ไหมที่ส่งโปสการ์ดให้เธอ ชีวันยิ้ม และพยักหน้าให้ นกนิ่งไปเมื่อรู้ว่าโปสการ์ดที่เขาส่งให้ชีวันมีคนอื่นรับรู้เรื่องนี้ด้วย สีหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยของนกทำให้ชีวันเข้าใจทันทีว่าเขาสงสัยเรื่องอะไร ชีวันจึงอธิบายว่า คุณสรุตรู้เรื่องนี้ เพราะคุณสรุตเห็นชีวันหยิบโปสการ์ดมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพนะคะ เมื่อได้ยินคำตอบของชีวัน นกก็ยิ้มอย่างมีความสุข เพราะโปสการ์ดของเขามีส่วนในการวาดภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชีวันรักนั่นเอง แต่คำพูดต่อมาของสรุตก็ทำให้รอยยิ้มทุกอย่างหายไปในพริบตา โปสการ์ดของคุณสวยมากนะครับ จนชีวันสนใจแค่ภาพไม่สนใจข้อความในโปสการ์ดเลย แถมยังบอกอีกว่า ข้อความเหมือนกันทุกที่ ดูสิครับเป็นคนน่าเอ็นดูแค่ไหน แต่จะว่าไป สถานที่ที่คุณไปก็สวยจริงๆสวยจนผมอยากไปเห็นกับตาตัวเองซึ่งชีวันก็พูดเสริมขึ้นมาว่าก็จริงนี่ค่ะข้อความเหมือนกันหมดทุกที่นั่นแหละแต่ชีวันก็อยากขอบคุณโปสการ์ดของพี่นพนะคะเพราะโปสการ์ดของพี่นพทำให้คุณสรุตอยากไปเที่ยวชีวันก็เลยพลอยได้ประโยชน์ไปด้วยเพราะคุณสรุตจะพาไปเห็นสถานที่จริงทั้งหมดทำให้ชีวันได้มีโอกาสไปวาดภาพจากสถานที่จริงๆชีวันพูดด้วยความสุขที่เปื้อนรอยยิ้มบนใบหน้าแต่คนฟังทั้งห้าคนนั้นรู้สึกแตกต่างกันสรุตพอใจและยินดีที่ชีวันบอกเรื่องนี้ด้วยตนเองอีกทั้งระหว่างพูดเธอมีความสุขอย่างชัดเจนที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนบอึ้งทำอะไรไม่ถูกหมัดของสรุตไม่เท่าไหร่แต่หมัดของชีวันราวกับนอกเขากลางอากาศเธอสนใจแค่ภาพแต่ไม่สนใจข้อความที่เขาสื่อพี่ชายทั้งสามคนของชีวันรู้ทันทีว่าชั้นเชิงของสรุตกับนบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าการจะสู้กับสรุตนั้นย่อมเป็นเรื่องยากอายุหน้าที่การงานประสบการณ์ของสรุตนั้นคงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนคงพี่ชายคนโตเปลี่ยนบรรยากาศชวนกันขึ้นรถและพากันไปจับปลาเมื่อถึงคลองน้ำขนาดเล็กนกเตรียมตัวลงคลองสรุตเองก็เช่นกันแต่ชีวันห้ามไว้เพราะไม่รู้ว่าเขาจะแพ้น้ำคลองหรือเปล่านกจึงเอ่ยขึ้นมาราวกับท้าทายอยู่ในทีว่าคนเมืองอย่างคุณสรุตไม่เหมาะกับวิถีชาวบ้านแบบพวกเราดูท่าจะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อซะด้วยชีวันมองนกด้วยสีหน้าไม่ค่อยพอใจจึงสวนกลับว่าและในทางเดียวกันถ้าให้พี่นกไปเจรจากับท่านทูตประเทศต่างๆอย่างคุณสรุตทำพี่นกก็น่าจะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเหมือนกันนะคะทันทีที่นกได้ยินเขาไม่ค่อยพอใจนักที่ชีวันปกป้องสรุตถึงเพียงนี้ด้านพี่ชายทั้งสามคนก็ไม่มีใครเข้ามายุ่งเพราะดูอย่างไรศึกครั้งนี้น่าจะเป็นศึกชิงนางที่ฝ่ายหญิงเลือกข้างอย่างชัดเจนสรุตบอกกับชีวันว่าเขาอยากลองทำคิดว่าทำได้ซึ่งน้ำเสียงท่าทีของสรุตทำให้ชีวันรู้ว่าการห้ามเขานั้นเป็นเรื่องยากซึ่งนี่เป็นอีกด้านหนึ่งที่ชีวันรู้ดีเขาเป็นลูกคนเดียวแทบไม่เคยมีใครกล้าขัดใจเขาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามทุกคนที่วังจุฑาเทพพร้อมทำตามคำสั่งของสรุตอยู่เสมอดังนั้นชีวันจึงใช้วิธีเสนอเงื่อนไขบางอย่างให้เขาและสรุตต้องรับปากว่าจะทำตามเงื่อนไขนี้เท่านั้นเงื่อนไขที่ว่าคือในฐานะที่เธอเป็นเจ้าบ้านถ้าคุณสรุตอยากจับปลาในคลองน้ำเล็กๆนี้จริงๆเธอจะไม่ห้ามแต่เมื่อจับปลาเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ เรากลับบ้านกัน ให้เวลาคุณสรุตทำความสะอาดเนื้อตัว แล้วเธอกับพี่ชายจะไปส่งคุณสรุตที่สนามบินทันที ใบหน้าสรุตเต็มไปด้วยคำถาม ชีวันจึงบอกว่า ถ้าเธอห้ามแล้วเขาไม่เชื่อ เขาก็ควรกลับบ้าน เพราะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเขา เธอรับผิดชอบไม่ไหวแน่ๆ ถ้าเขาแพ้อะไรบางอย่างในน้ำคลองจะทำยังไง ไหนจะทวดอ่อนอีกที่จะผิดหวังในตัวเธอที่ดูแลเขาไม่ดี และที่สำคัญไปกว่านั้น คือ แม่กระถินจะมองหน้าคุณชายปวรรุษและคุณรสาได้อย่างไร ในเมื่อครอบครัวของเธอดูแลลูกชายคนเดียวของท่านทั้งสองไม่ดี เธอย้ำอีกครั้งว่า ถ้าอยากทำ ทำได้เลย แต่ต้องทำตามเงื่อนไขของเธอด้วยเช่นกัน ทุกคนนิ่งอึ้งไป เพราะไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นชีวันดุขนาดนี้ สรุตอมยิ้มนิดๆเขาดีใจที่ได้เห็นมุมนี้ ชายหนุ่มยอมไม่จับปลา เลือกที่จะนั่งรอ ซึ่งชีวันต้องนั่งเป็นเพื่อนเขาเช่นกัน เมื่อทั้งหมดจับปลาเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านด้วยกัน นบเห็นความสนิทสนมที่สรุตกับชีวันมีให้กันยิ่งทำให้นบร้อนใจ เมื่อถึงบ้านของชีวัน นบขอเวลาคุยกับชีวันเป็นการส่วนตัวครู่หนึ่ง ชีวันหันมองสรุตโดยอัตโนมัติ โดยที่เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า การทำแบบนี้เหมือนการขออนุญาตสรุตไกลๆ เมื่อสรุตพยักหน้า หญิงสาวจึงเดินมาคุยกับนบตรงกระท่อมไม้ไผ่ ที่นั่งเล่นใกล้ๆตัวบ้าน นบถามสาระทุกสุขดิบครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่า กลับไปกรุงเทพครานี้นบขอนัดเจอชีวันได้ไหม เขามีร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งอร่อยมากๆอยากให้ชีวันได้ลองทาน เพราะตอนเด็กชีวันชอบทานแกงใต้ ซึ่งร้านนี้ทำแกงใต้อร่อยมาก ชีวันยิ้มพร้อมกับขอบคุณที่นบคิดถึงเธอ ช่วงนี้ชีวันยุ่งมาก ทั้งเรื่องเรียนทั้งงานพิเศษที่รับเพิ่มมา ไม่แน่ใจว่าจะมีเวลาว่างเมื่อไหร่ อีกทั้งยังมีแพลนที่ต้องไปวาดภาพในสถานที่ต่างๆกับคุณสรุตอีกด้วย เมื่อได้ยินคำตอบจากชีวันนบก็พอเข้าใจว่าเธอปฏิเสธนั่นเอง นบยิ้มให้ชีวัน ก่อนที่จะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ชีวันจะกลับเมื่อไหร่ ชีวันตอบว่า กลับพรุ่งนี้ กลับพร้อมคุณสรุต คุณสรุตต้องกลับไปทำงาน คำตอบของชีวันเกี่ยวพันกับสรุตเสมอ นบรู้ทันทีว่า สรุตนั้นมีผลต่อความรู้สึกชีวันมากแค่ไหน แต่ไม่เป็นไร กลับกรุงเทพเมื่อไหร่เขาตั้งใจว่าจะเดินหน้าจีบชีวันอย่างเต็มที่ไม่ปล่อยให้เรียนอย่างอิสระเหมือนที่ผ่านมาเพราะเขาแน่ใจว่าคนอย่างหม่อมหลวงสรุตนั้นด้วยหน้าที่การงานคงทำให้เขาอยู่เมืองไทยได้อีกไม่นานอย่างแน่นอนเพราะในไม่ช้าก็ต้องบินไปประจำการที่ต่างประเทศนบยิ้มตามความคิดของตนเองโดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นจะไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้มีอาหารเมนูพิเศษมากมายปลาที่พี่ชายของชีวันจับมาได้ก็นำมาปรุงเป็นเมนูต่างๆทุกคนทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขสรุตมองครอบครัวของชีวันด้วยรอยยิ้มเธอเติบโตมาท่ามกลางความรักไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชีวันถึงเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นเสมอเขามองชีวันด้วยรอยยิ้มซึ่งหญิงสาวไม่รู้ตัวแต่คนในครอบครัวทั้งห้าคนเห็นพี่ชายของชีวันทำได้แค่มองหน้ากันไม่มีใครกล้าทักเป็นกระถินที่กระแอมขึ้นเบาๆสรุตละสายตาจากชีวันมองกระถินครู่หนึ่งก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยแล้วหันมาสนใจอาหารในจานของตนเองคล้าวมองหน้ากระถินส่งยิ้มให้บางๆพร้อมกับคิดในใจว่าคุณสรุตดูท่าจะหลงรักลูกสาวของตนเองอย่างถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆเมื่อทานข้าวเสร็จสี่พี่น้องนั่งคุยกันที่กระท่อมไม้ไผ่เพราะพรุ่งนี้ต้องแยกย้ายกันกลับไปทำหน้าที่ของตนเองคงพี่ชายคนโตถามชีวันเรื่องเรียนเป็นอย่างไรบ้างชีวันเล่าว่าการเรียนทุกอย่างเป็นไปด้วยดีตอนนี้เธอมีโอกาสได้รับทำงานพิเศษซึ่งงานนี้คือการวาดภาพให้ท่านทูตฝรั่งเศสในขณะนี้งานคืบหน้าไปมากและมีอีกสองสามงานที่ติดต่อมาและเป็นการติดต่อผ่านทางคุณสรุตให้เธอวาดภาพให้ชีวันรู้สึกดีใจมากที่ได้รับโอกาสเช่นนี้เป็นเพราะคุณสรุตทำให้ได้เจอคนน่ารักและใจดีกับเธอเสมอชีวันพูดถึงงานด้วยความภูมิใจและพูดถึงสรุตด้วยความสุขเป็นความสุขที่ส่งออกมาจากดวงตาน้ำเสียงรอยยิ้มชัดเจนมากจนพี่ชายทั้งสามคนรู้ว่าน้องสาวของตนนั้นกำลังหลงรักหม่อมหลวงสรุตอย่างแท้จริงซึ่งพวกเขาก็เชื่อว่าพ่อแม่ก็ดูออกและดูท่าว่าสรุตคงคุยกับพ่อแม่เรื่องชีวันแล้วแน่ๆเพราะค่ำวานนี้คงเห็นสรุตมานั่งคุยกับพ่อแม่ของเขาซึ่งเมื่อมาเล่าให้น้องอีกสองคนฟังต่างก็เห็นตรงกันว่าคุณสรุตน่าจะคุยเรื่องชีวันอย่างแน่นอนพี่น้องทั้งสามคนถามสาระทุกสุขดิบกันอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนซึ่งระหว่างเดินกลับห้องนอนชีวันเห็นพ่อ และแม่นั่งอยู่ตรงระเบียง หญิงสาวเดินเข้าไปหาพ่อแม่เพื่อบอกบางอย่างให้ท่านทั้งสองทราบ ชีวันเดินตรงไปสวมกอดกระถินจากทางด้านหลัง พร้อมกับหอมแก้มเบาๆกระถินหันมองลูกสาว ก่อนจะดึงชีวันมานั่งข้างๆ และกอดลูกสาวพร้อมกับโยกตัวเบาๆก่อนเอ่ยถามว่า ยังไม่นอนอีกเหรอลูก ภาพการกอดกันกลมของสองแม่ลูกนั้นทำให้คนเป็นพ่อมองด้วยความสุข ยังคะแม่ ชีวันมีเรื่องอยากจะบอกแม่กระถินนะคะ ชีวันพูดโดยที่เธอยังอยู่ในอ้อมกอดของมารดา เรื่องอะไรเหรอลูก สำหรับกระถินคงไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ไปกว่าการที่สรุจจะให้คุณรสามาขอลูกสาวในสิ้นเดือนนี้แล้ว ชีวันมี plan จะไปวาดรูปในที่ต่างๆตามสถานที่ท่องเที่ยวในไทย ซึ่งการไปครั้งนี้จะไปกับคุณสรุตและพี่จ้อนค่ะ ชีวันไปได้ใช่ไหมคะ ไปได้สิลูก เป็นโอกาสที่ดีสำหรับลูกสาวแม่เลยนะ ที่ได้ไปวาดภาพในสถานที่สวยๆแบบนั้น กระถินตอบอย่างที่ใจคิด เพราะต่อให้ห้ามก็คงไม่ได้ เรื่องนี้สรุตเองก็ได้บอกกับเธอไว้ก่อนแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ ชีวันยิ้ม และสวมกอดกระถินแน่น เธอรู้ว่าแม่กระถินใจดี แทบไม่เคยห้ามในเรื่องที่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ของเธอเลยสักครั้ง แม่กับพ่อให้ความสำคัญกับความรู้ของลูกๆเสมอมา ชีวันกอดมารดาหลับตาพริมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะได้ยินคำถามจากพ่อว่า ตอนนี้ชีวันโตเป็นสาวแล้ว มีใครในใจบ้างหรือยังลูก คำถามของคล้าวเหมือนการยังเชิงว่าลูกสาวของตนเองนั้น เข้าใจความรักมากแค่ไหน และรู้ไหมว่าตอนนี้ที่คุณสรุตทำอยู่เรียกว่า ความรัก ชีวันนิ่งไปครู่หนึ่ง คำว่า มีคนในใจบ้างหรือยังของบิดา ภาพที่ปรากฏขึ้นมาในใจชีวันคือ คุณสรุต ชีวันตกใจกับความรู้สึกของตนเอง ก่อนจะผละออกจากอ้อมกอดมารดาเบาๆมองหน้าผู้เป็นพ่อได้เพียงครู่เดียว หญิงสาวหลบสายตาพยายามหลบซ่อนความรู้สึกเหมือนเด็กกลัวผู้ใหญ่จับได้ ทั้งคล้าวและกระถินเห็นอาการของลูกสาวก็ยิ้มออกมาทั้งคู่ ถ้าชีวันมีอาการชัดเจนแบบนี้ คงไม่เป็นไร หากเธอและสามีจะให้ชีวันมั่นหมายกับสรุตไว้ก่อน ดีเสียอีก เพราะการมั่นหมายครั้งนี้ถือเป็นการดีต่อบุตรสาวของตน ชีวันไม่กล้าตอบคำถามนั้นกับผู้เป็นพ่อ คล้าวจึงอธิบายว่า การที่พ่อถามไม่ได้หมายความว่าพ่อกับแม่กดดันชีวันนะลูก แค่เห็นว่าวัยเหมาะกับการจะมีแฟนกับเขาสักคน หนูอายุยี่สิบแล้ว ก็ลองเปิดใจเรียนรู้ใครที่หนูสนใจบ้างก็ดี เรียนรู้เขาที่ใจ ให้รู้จักนิสัยใจคอกัน แล้วค่อยๆปรับกันไป เพราะเรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากัน โดยเฉพาะถ้าหากคนที่ลูกรัก แตกต่างกันมากๆไม่ว่าจะต่างกันด้วยฐานะ หรืออายุก็ตาม คำพูดของพ่อทำให้ชีวันคิดตามกระถินจึงเสริมขึ้นมาว่า ความรัก คือ การเรียนรู้สิ่งต่างๆร่วมกัน เราเรียนรู้วิถีชีวิตของเขา เขาเรียนรู้วิถีชีวิตของเรา คำพูดของบิดามารดาทำให้ชีวันทบทวนบางอย่างอยู่ในใจเงียบๆก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับกรุงเทพ เช้าวันถัดมา ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพสรุตลาพี่ชายสองคนของชีวันด้วยการสวมกอด ทำให้คงและคมสันเกิดอาการเกรงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินมายกมือไหว้ลาผู้ใหญ่ทั้งสองคน ซึ่งก่อนแยกกันสรุตก็ย้ำอีกครั้งว่า สิ้นเดือนนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านฝากให้มาบอก ทั้งสองคนยิ้มรับ แต่ลูกๆทั้งสี่คนงงกันไปหมด แต่ไม่มีเวลาให้ถาม คิดจึงเตือนว่าต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันเครื่อง ทั้งสามคนขึ้นรถแล้วรีบตรงไปที่สนามบิน พี่ชายทั้งสองคนของชีวันหันมาถามพ่อกับแม่ว่าที่คุณสรุตพูดเมื่อสักครู่หมายถึงอะไร กระถินจึงบอกว่าคุณสรุตจะให้พ่อแม่ของเขามามันชีวันไว้ก่อน รอเรียนจบถึงจะแต่งงาน พี่ชายทั้งสองคนร้องเสียงหลงทั้งคู่จนกระถินต้องห้ามปราม ดีที่ครอบครัวเธอไม่ได้อยู่ใกล้ชิดใคร จึงไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนมาได้ยินเรื่องนี้ ทั้งคงและคมสันต่างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน คนอย่างหม่อมหลวงสรุต จุฑาเทพ จะมาตกหลุมรักชีวันจนถึงขั้นต้องมั่นกันไว้ก่อน แม้จะเห็นด้วยตาของตนเองว่าคุณสรุตดูรัก และเอ็นดูน้องสาวของตนเองมาก แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมากจนถึงเพียงนี้ คมสันถามกระถินว่า เรื่องนี้ชีวันรู้ไหม เพราะตอนที่คุณสรุตพูด หน้าตาชีวันก็ดูงงไม่แพ้พวกผม กระถินมองหน้าคล้าวก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ชีวันยังไม่รู้เรื่องนี้ ที่แม่ยังไม่บอกเพราะคุณสรุตเองก็ยังไม่อยากให้น้องเรารู้เรื่องนี้ เขาอยากให้เรียน อยากให้ใช้ชีวิตไปก่อน โดยที่เขาเองจะเป็นคนรับผิดชอบชีวันทั้งหมดหลังจากนี้ สรุปคือ น้องสาวคนเล็กของบ้านขายออกก่อนเพื่อน แถมคนที่มาเป็นเจ้าบ่าวยังมีคุณสมบัติเหลือล้นจนพวกผมไม่กล้ายุ่ง คงพูดด้วยรอยยิ้ม เขาเห็นถึงความชัดเจนจริงใจ ตรงไปตรงมาในแบบนักการทูตของสรุตเมื่อรักแล้วก็มาเยี่ยมครอบครัวฝ่ายหญิง ให้เกียรติพูดคุย เรียนรู้ชีวิตของน้องสาว และบอกกล่าวพ่อแม่ของเขาอย่างชัดเจน การกระทำที่ชัดเจนของสรุตทำให้คนในครอบครัวของชีวัน ชื่นชมชายหนุ่มเป็นอย่างมาก ซึ่งนับจากนี้ไปทางกระถิน และคล้าว ก็เตรียมตัวรอเจอคุณชายปวรรุตกับคุณรสาที่จะมาพบตนที่บ้านในอีกสิบวันข้างหน้า จบตอนที่สี่แล้วนะคะ